อุปนิสัยที่สอง เริ่มต้นด้วยจุดหมายในใจ หลักการแห่งภาวะผู้นำส่วนบุคคล โอลิเวอร์ เวนเดลโฮม กล่าวไว้ว่า สิ่งที่ผ่านไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ถือเป็นเรื่องเล็กถ้าเทียบกับสิ่งที่เรามีอยู่ จงมุ่งความสนใจกับเรื่องที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟัง และเปิดใจให้กว้าง ลองจินตนาการถึงตัวคุณที่กำลังเดินทางไปงานศพหนึ่ง คุณลงจากรถ เดินไปที่ลานกว้างของวัด คุณได้ยินเสียงพระสวดลอยมาเบาๆ สังเกตเห็นดอกไม้พวงหรีดที่งาน คุณเจอครอบครัวและเพื่อนๆของคุณที่อยู่ที่งาน กำลังเศร้าโศกเสียใจกับการสูญเสีย คุณเดินเข้าไปในศาลาที่มีโลงศพที่เปิดอยู่ คุณมองลงไปในโลงศพและเห็นตัวเองกำลังนอนอยู่ นี่คืองานศพของคุณ นับไปอีกสามปีหลังจากนี้ มีผู้คนมาร่วมพิธีงานศพของคุณ เดินทางมาให้เกียรติ มาแสดงความรู้สึกรัก และเห็นคุณค่าในตัวคุณ คุณทรุดตัวนั่งลงบนเก้าอี้เพื่อรอพิธีเริ่ม งานพิธีจะมีผู้มากล่าวคำไว้อาลัย คนแรกมาจากครอบครัวของคุณ คนที่สองมาจากเพื่อนสนิทคุณ คนที่สามมาจากเพื่อนร่วมงานของคุณ คนที่สี่มาจากองค์กรที่ทำงานช่วยเหลือสังคม ลองนึกภาพให้ชัดเจนว่าคุณอยากให้ทั้งสี่คนที่มากล่าวนั้นเป็นใคร และเขาเหล่านั้นจะพูดถึงคุณในรูปแบบใดบ้าง ใช้ถ้อยคำออกมาแบบไหน ลองมองไปรอบๆงานว่าใครที่มาร่วมงานศพของคุณบ้าง คุณทำอะไร คุณสร้างสิ่งใดให้กับคนที่มาร่วมงานไว้บ้าง ก่อนจะฟังต่อจากนี้ไป ผมอยากให้คุณลองสละเวลาสัก สองถึงสาม นาที จดบันทึกเรื่องราวที่ประทับใจที่มีอยู่ในตัวคุณ บันทึกนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจอุปนิสัยที่สองได้มากยิ่งขึ้น เริ่มต้นด้วยจุดหมายในใจหมายความว่าอะไร ชีวิตคุณนั้นไม่ว่าจะวันนี้ พรุ่งนี้ เดือนหน้า ปีหน้า จะเป็นภาพรวมที่บ่งบอกพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปของคุณ แต่คำถามที่สำคัญว่า สิ่งใดที่สำคัญที่สุดในชีวิตคุณ เมื่อใดที่คุณตั้งเป้าหมายไว้แล้ว ทุกอย่างที่คุณคิด ทุกอย่างที่คุณทุ่มเทจะทำ คุณจะแน่ใจได้ยังไงว่ามันจะไม่เปลี่ยนแปลงไป การตั้งเป้าหมายเป็นเรื่องที่ดี น่าจะทำให้คุณคิดเป็นแบบเป็นแผน ก้าวไปทีละก้าว เพื่อให้ได้ไปถึงเป้าหมายนั้น แต่ในขณะนั้นจะมีเรื่องราวความวุ่นวายต่างๆมากมายที่เข้ามาในชีวิตคุณ ถึงวันนั้นคุณจะแน่ใจไหมว่าสิ่งที่คุณมุ่งมั่นทุ่มเทไต่บันไดไปสู่ความสำเร็จจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุด จะแน่ใจได้อย่างไรว่าคุณไม่ได้กำลังพลาดบันไดผิดกำแพง หลายครั้งที่คนเราพลาดบันไดผิดฝั่ง ไม่ว่าคุณจะประกอบอาชีพใดๆก็ตาม เช่น หมอ สถาปนิก นักกีฬา นักวิชาการ นักแสดง นักการเมือง ทุกอาชีพดิ้นรนไต่บันไดไปสู่ความสำเร็จในอาชีพการงาน และเป็นที่ยอมรับให้ได้ และกลับพบว่าเราลืมสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตไป ซึ่งในวันนั้นมันอาจหายไปแบบไม่มีวันหวนกลับคืนมาอีก ถ้าคุณลองมองดูสิ่งที่คุณเขียนบันทึกไว้ คุณอาจจะพบความหมายของชีวิตของคุณก็ได้ ชื่อเสียง เงินทอง เกียรติยศที่คุณทุ่มเทสร้างมันมา อาจไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของกำแพงที่คุณควรจะพาดไว้ ลองสำรวจดูว่ากำแพงที่กำลังปีนไต่ไปนั้น มีเป้าหมายในชีวิตของคุณครบถ้วนหรือเปล่า สรรพสิ่งสร้างสองครั้ง ครั้งแรกสร้างภายในใจจากจินตนาการ ครั้งที่สองสร้างขึ้นมาเป็นรูปร่างจริงๆ ตัวอย่างเช่น การสร้างบ้าน คุณต้องวาดภาพในหัวให้ชัดเจน ลงลึกถึงรายละเอียด ทั้งขนาด พื้นที่ บ้านคุณจะมีกี่ห้อง แต่ละห้องขนาดเท่าไหร่ ประตูหน้าต่างกี่บาน อยู่ตำแหน่งไหนบ้าง ระบบไฟฟ้าเป็นแบบไหน จัดเรียงองค์ประกอบทุกอย่างจนชัดเจน แล้วนำไปสร้างพิมพ์เขียว เขียนแบบแปลนบ้าน หากคุณไม่มีการสร้างในจินตนาการอย่างชัดเจน ย่อมไปสู่การแก้ไขในอนาคต และนั่นจะทำให้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นอย่างมาก กฎของช่างไม้คือ วัดสองครั้ง ตัดครั้งเดียว ในแง่ของธุรกิจ คุณก็ต้องมีเป้าหมายตั้งแต่แรกเริ่ม และมุ่งเป้าไปให้ถึงเป้าหมายนั้น หากคุณเป็นพ่อคนหรือแม่คน การเลี้ยงดูลูกคนหนึ่งให้โตมาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ มีวินัย คุณก็ต้องกำหนดกรอบการเลี้ยงดู ให้ลูกของคุณนั้นโตมาในแบบที่คุณตั้งใจ หรือจะเป็นการวางแผนในการเดินทาง รวมไปถึงขั้นตอนการทำสวน คุณกำหนดทุกอย่างได้ด้วยตนเอง ไม่ใช่ให้สิ่งอื่น หรือปัจจัยอื่นๆมากำหนดคุณ เขียนบทชีวิตและกำกับชีวิตด้วยตัวคุณเอง และจงจำไว้ว่า คุณคือผู้สร้าง ภาวะผู้นำและการบริหารจัดการ ปีเตอร์ ดักเกอร์ และวอร์เรน เบนนิส ให้คำจำกัดความไว้ว่า การบริหารจัดการคือการทำให้ถูกต้อง ส่วนภาวะผู้นำคือการเลือกที่ถูกต้อง เปรียบเทียบกันคือการบริหารจัดการมีประสิทธิภาพในการปีนไต่บันไดไปสู่ความสำเร็จ ส่วนภาวะผู้นำจะพิจารณาว่าควรพาดบันไดไว้ที่กำแพงใดจึงจะถูกต้อง เช่น ถ้าเราต้องการถางป่า นักบริหารจัดการจะเตรียมการลับขวานให้คมกริบ เขียนนโยบายควบคุมการปฏิบัติงาน จัดฝึกอบรม นำเทคโนโลยีต่างๆมาใช้ในการถางป่า ในขณะที่ผู้นำจะปีนขึ้นต้นไม้ที่สูงที่สุด มองไปรอบๆ แล้วตะโกนลงมาด้านล่างว่า ผิดป่าแล้ว เราจำเป็นต้องมีวิสัยทัศน์หรือเป้าหมาย และเข็มทิศชี้ทางมากกว่าแผนที่เส้นทาง บ่อยครั้งเราไม่รู้ภูมิประเทศ และไม่รู้ว่าจำเป็นต้องใช้สิ่งใดบ้างในการเดินทาง การเอาตัวรอดอยู่ในสังคมนั้นไม่ได้อยู่ที่ว่าเราทุ่มเทให้กับอะไร แต่อยู่ที่ว่าสิ่งที่เราทุ่มเทไปนั้นมันถูกจุดหรือเปล่า เรากำลังถางป่าถูกผืนหรือเปล่านั่นเอง บ่อยครั้งที่พ่อแม่ของเรามีกรอบความคิดแบบนักบริหารจัดการ นึกถึงเรื่องการควบคุม ประสิทธิภาพ กฎเกณฑ์ แทนที่จะเป็นการชี้แนะทิศทางและบอกจุดหมาย ในชีวิตส่วนตัว ภาวะผู้นำแทบไม่มีอยู่เลย เราทุ่มเทไปกับการบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพก็เท่านั้น บทเรียนชีวิตใหม่ สถาปนาตนเองเป็นผู้สร้าง จากบทที่แล้วเราพูดถึงภาวะ proactive ซึ่งบอกไว้ว่าคุณสมบัติมนุษย์ที่มีนั้นคือการรู้ตนเอง อีกสองเรื่องที่จะช่วยขยายขอบเขตของ proactive ก็คือ การจินตนาการ และความรู้ผิดชอบชั่วดี เมื่อรวมกันแล้วจะทำให้เรามีความเป็นผู้นำมากยิ่งขึ้น จินตนาการทำให้เราสร้างภาพในจิต เห็นชีวิตที่มีศักยภาพให้ชัดเจนมากขึ้น เห็นความรู้ผิดชอบชั่วดี เห็นการพัฒนาตนเองอย่างมีประสิทธิภาพ ผสมกับการรู้เท่าทันตนเอง คุณสมบัติเหล่านี้จะมอบอำนาจให้เราเขียนบทชีวิตตัวเองขึ้นมาใหม่ได้ เนื่องจากเราใช้ชีวิตตามแบบที่เป็นอยู่มาอย่างยาวนาน มีทั้งดีและไม่ดี ฉะนั้น ถ้าจะเรียกให้ถูกต้อง ขอใช้คำว่า การแก้บทชีวิตใหม่ การเปลี่ยนกรอบความคิดที่มีติดตัวมาอยู่แล้ว เราย่อมรู้ดีกว่าใครว่าเรื่องไหนที่ไม่มีประสิทธิภาพ เรื่องไหนที่ยังไม่สมบูรณ์ในตัวเรา เรามีสิทธิ์ที่จะแก้บทชีวิตของเราใหม่ได้ ผมมีเรื่องการแก้บทชีวิตใหม่ที่น่าประทับใจมาเล่าให้ฟังนะครับ เป็นเรื่องของอันวาซาดัต ซาดัตเติบโตมากับบทชีวิตเดิม กำกับให้เขาเกลียดอิสราเอลเป็นอย่างมาก เขาเคยพูดผ่านสื่อที่ถ่ายทอดไปทั่วประเทศว่า ฉันไม่มีวันจับมือกับพวกชาวยิว ตราบใดที่พวกนั้นยังยึดครองแผ่นดินของอียิปต์ ไม่มีวัน ประชาชนตะโกนตอบรับ ไม่มีวัน ผู้คนรู้สึกโกรธและอยากทำลาย ซึ่งเป็นความคิดที่โง่มากๆ ซาดัตเองก็รู้ดีว่านั่นเป็นความคิดที่ทำลายชาติ แทนที่จะช่วยเหลือและพึ่งพากัน ดังนั้น ซาดัตแก้บทชีวิตใหม่ ซึ่งเป็นกระบวนการการเรียนรู้ที่ตัวของซาดัตได้มาเมื่อตอนเขายังหนุ่ม ซาดัตเคยเป็นนักโทษข้อหากบฏต่อกษัตริย์ฟารุก ถูกขังเดียวที่เรือนจำไคโร เขาเรียนรู้ที่จะถอดร่างออกมาเฝ้ามองตนเอง ว่าบทชีวิตนั้นมันถูกต้องเหมาะสมแล้วหรือ เขาปลดปล่อยตัวเองออกจากความคิดด้วยการทำสมาธิ เริ่มแก้บทชีวิตและเขียนมันขึ้นมาใหม่ เขาบรรยายไว้ว่าเขาไม่อยากออกจากห้องขังนี้เพราะมันเงียบสงบ เขาค้นพบความสำเร็จที่แท้จริงภายในจิตใจของเขา ไม่ใช่ความสำเร็จจากการมีสมบัติมากมาย แต่เป็นความสำเร็จจากการชนะใจตนเอง ในช่วงการปกครองของนัสเซอร์ ซาดัตได้รับมอบหมายงานที่ไม่มีความสำคัญใดๆ หลายคนดูถูกเขาเรื่องของงานและประวัติของเขา เพื่อหวังจะให้เขารู้สึกหดหู่และได้รับความเศร้าใจ แต่มันก็ไม่เป็นอย่างที่คาดไว้ เพราะซาดัตนั้นเข้มแข็งและไม่สนใจคำพูดเหล่านั้นเลย เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ซาดัตขึ้นดำรงตำแหน่งประธานาธิบดี เผชิญหน้ากับความเป็นจริงทางการเมือง เขาแก้บทชีวิตของตัวเองใหม่ เปิดมุมมองใหม่ๆให้อิสราเอล ด้วยการวางแผนการสันติภาพ และนำไปสู่การเซ็นสัญญาสันติภาพ ระหว่างอียิปต์และอิสราเอล ซึ่งไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ ซาดัตนำเอาการรู้ตนเอง จินตนาการ การรู้ผิดชอบชั่วดี มาใช้ร่วมกับภาวะผู้นำ เปลี่ยนมุมมองและกรอบความคิดใหม่ เขาทุ่มเทความสนใจไปกับการทำให้ผู้คนนับล้าน เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมและทัศนคติได้ จงจำไว้ว่าการพัฒนาการรู้ตนเองของเราจะค้นพบกับบทกำกับที่มีประสิทธิภาพแฝงอยู่เสมอ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ชีวิตอยู่บนบทชีวิตเก่าๆ คุณมีสิทธิ์เลือกตอบสนองที่จะใช้จินตนาการและความคิดเขียนบทชีวิตใหม่ขึ้นมาได้ จุดศูนย์กลางและคำปณิธานส่วนบุคคล หนทางที่มีประสิทธิภาพมากๆ เริ่มต้นที่จุดมุ่งหมายในใจ จะเป็นการเขียนคำปณิธานส่วนบุคคล หรือหลักคำสอนประจำชีวิต เพื่อที่คุณทุ่มเทความสนใจไปยังสิ่งที่คุณจะเป็น สิ่งที่คุณต้องการจะทำ เนื่องจากคำปณิธานจะสะท้อนให้เห็นถึงลักษณะเฉพาะตัวของมนุษย์ เป็นวิสัยทัศน์และแนวทาง ชี้นำชีวิตได้ทั้งระยะสั้นและระยะยาว แต่หากจะเขียนปณิธานส่วนบุคคล ต้องเริ่มจากจุดศูนย์กลางใจ ที่เป็นแก่นกลางของกรอบความคิด ไม่ว่าปรารถนาจะทำการสิ่งใด จุดศูนย์กลางจะส่งผลกระทบในทุกด้านของชีวิต เป็นแหล่งกำเนิดความมั่นคง การชี้แนะ ปัญญา และพลังอำนาจ องค์ประกอบทั้งสี่นี้เกี่ยวโยงซึ่งกันและกัน ความมั่นคงและการชี้แนะจะก่อให้เกิดปัญญา เมื่อมีปัญญาจะปลดปล่อยพลังอำนาจ ถ้ามีองค์ประกอบทั้งสี่ครบถ้วน ชีวิตจะเกิดความสมดุล เป็นคนที่เพียบพร้อม และเปี่ยมไปด้วยประสิทธิภาพ ทางเลือกจุดศูนย์กลาง เราทุกคนมีจุดศูนย์กลางหรือแนวทางที่ส่งผลกระทบต่อทุกด้านของชีวิตโดยที่ไม่รู้ตัว ลองค้นหาดูว่าแนวทางและกรอบความคิดนั้นคืออะไร ที่เป็นต้นเหตุของผลกระทบต่อองค์ประกอบทั้งสี่ ความมั่นคง การชี้แนะ ปัญญา และพลังอำนาจ ทางเลือกของจุดศูนย์กลางแบ่งออกได้ทั้งหมด เก้า จุด ได้แก่ ยึดคู่สมรสเป็นจุดศูนย์กลาง ยึดครอบครัวเป็นจุดศูนย์กลาง ยึดเงินเป็นจุดศูนย์กลาง ยึดงานเป็นจุดศูนย์กลาง ยึดการครอบครองเป็นจุดศูนย์กลาง ยึดความอภิรมย์เป็นจุดศูนย์กลาง ยึดเพื่อนหรือศัตรูเป็นจุดศูนย์กลาง ยึดสถาบันศาสนาเป็นจุดศูนย์กลาง ยึดตนเองเป็นจุดศูนย์กลาง แล้วจุดยืนของคุณล่ะ อยู่ที่ไหน สิ่งใดที่คุณยึดถือให้เป็นจุดศูนย์กลางของชีวิต ถ้าคุณบอกได้ ก็จะสามารถมองไปถึงต้นเหตุของผลกระทบที่จำกัดศักยภาพในตัวคุณเองได้เช่นกัน บ่อยครั้ง จุดศูนย์กลางของเราก็มีหลายจุดผสมผสานกันไป คนส่วนใหญ่จะดำเนินชีวิตตามสิ่งที่ปลูกฝังมาตั้งแต่เกิด อาจนำจุดศูนย์กลางหนึ่งมาใช้ และถ้าผลที่ออกมานั้นเป็นปัญหา ก็จะยกอีกจุดศูนย์กลางหนึ่งมาแก้ปัญหาต่อ ไม่มีแนวทางและความสมดุลที่แน่นอน แต่กลับกัน ถ้าคุณลองเปลี่ยนมาเป็นการยึดหลักการเป็นจุดศูนย์กลาง คุณจะรวบรวมทุกอย่างมาพัฒนาองค์ประกอบทั้งสี่ได้ การยึดหลักการเป็นจุดศูนย์กลาง เป็นหลักการส่วนตนที่ยึดเป็นหลักการดำเนินชีวิตได้อย่างสมบูรณ์ เข้าใจความจริงธรรมชาติ เข้าใจโลก ไม่หาทางลัดมาแก้ปัญหา ไม่ขึ้นอยู่กับคนอื่น ไม่ขึ้นกับสภาพแวดล้อม ยิ่งเรียนรู้ ยิ่งมั่นใจในหลักการมากขึ้น ทุกอย่างจะเป็นระบบมากขึ้น คุณจะรู้ได้ว่าต้องเริ่มจากจุดใด เพื่อไปยังจุดหมายที่ตั้งใจไว้ ตัดสินใจได้อย่างแม่นยำ มีพลังอำนาจในภาวะ proactive การรู้ตนเอง มีอิสรภาพในการเลือกสรรนำจุดศูนย์กลางอื่นๆมาใช้ตามสถานการณ์ได้อย่างเหมาะสม จงจำไว้ว่ากรอบความคิดของเราเป็นต้นกำเนิดของพฤติกรรมและทัศนคติที่เรามี ส่งผลต่อทุกอย่างที่เราเห็น แต่ถ้าเรามองกรอบความคิดโดยผ่านหลักการ ภาพที่เห็นก็จะต่างออกไปด้วย เพื่อให้เราเข้าใจการยึดหลักการเป็นจุดศูนย์กลางมากยิ่งขึ้น คุณลองจินตนาการตามเรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟังต่อจากนี้ สมมุติว่าขณะที่คุณทำงานอยู่ที่ทำงาน คุณได้ซื้อตั๋วหนัง และชวนภรรยาหรือแฟนของคุณไปดูหนังเรื่องโปรดของเธอ ในเย็นวันนั้น เธอตั้งตารอ ดีใจและขอบคุณคุณอย่างมาก ทันใดนั้นเอง เจ้านายของคุณก็โทรมาหาคุณจากที่ทำงาน บอกกับคุณว่าต้องการความช่วยเหลือจากคุณ ขอให้คุณทำงานต่อ เพื่อเตรียมงานสำคัญที่จะประชุมตอนเช้าของวันพรุ่งนี้ จากเรื่องนี้ ถ้าคุณมองผ่านจุดศูนย์กลางของคู่สมรสหรือครอบครัว สิ่งที่สำคัญก็จะเป็นภรรยาของคุณ คุณจะตอบเจ้านายว่า คุณทำงานต่อไม่ได้ เพราะคุณมีนัดดูหนังกับภรรยา แต่คุณอาจจะรู้สึกลึกๆ ว่าต้องอยู่ทำงานต่อเพื่อรักษาตำแหน่งไว้ และถ้าเป็นแบบนั้น คุณก็คงทำงานต่อไปด้วยความไม่พอใจ ในขณะเดียวกัน ก็กังวลกับความรู้สึกของภรรยาคุณด้วย และหาคำพูดต่างๆนานามาสนับสนุนการตัดสินใจของคุณ เพื่อให้เธอไม่โกรธ ถ้าคุณมองผ่านจุดศูนย์กลางของเงิน คุณก็จะมองว่า จะได้เงินเพิ่มขึ้นอีก และมีผลต่อการเลื่อนตำแหน่ง คุณโทรไปหาภรรยาของคุณ บอกว่ามีงานด่วน ต้องยกเลิกการดูหนังไป และคิดเอาเองว่าเธอจะเข้าใจว่าเงินต้องมาก่อน ถ้าคุณยึดงานเป็นจุดศูนย์กลาง คุณจะมองไปถึงการเรียนรู้งานที่มากขึ้น การช่วยทำงานครั้งนี้จะทำให้เจ้านายคุณเอ็นดู มีโอกาสการเลื่อนตำแหน่ง คุณคิดว่าจะได้รับคำชมจากหลายๆคนและภรรยาคุณด้วยจากการที่คุณเป็นคนทำงานหนัก หรือถ้าคุณยึดหลักตนเองเป็นจุดศูนย์กลาง คุณก็จะให้ความสนใจไปที่สิ่งที่ดีต่อตัวคุณ คุณจะสับสนและเป็นหนทางให้คุณต้องเลือก ระหว่างการกลับบ้านไปพักผ่อน หรือทำดีเพื่อเอาใจเจ้านาย พอจะมองภาพออกแล้วใช่ไหมครับ ว่าจุดศูนย์กลางจะส่งผลกระทบกับตัวเราแค่ไหน มีผลต่อแรงจูงใจ ผลต่อการกระทำ ผลต่อการตัดสินใจ ฉะนั้นการทำความเข้าใจกับจุดศูนย์กลางถือเป็นเรื่องสำคัญในชีวิต แต่ถ้าคุณยึดหลักการเป็นจุดศูนย์กลาง กรอบความคิดของคุณจะเลือกจุดศูนย์กลางที่เอื้อประโยชน์และให้ประสิทธิภาพมากที่สุด คุณจะแยกตัวออกจากสถานการณ์และอารมณ์ได้ แยกตัวออกจากปัจจัยที่กระทำกับตัวคุณได้ อย่าลืมเรื่องอิสรภาพของการเลือก คุณจะเลือกและตัดสินใจทุกอย่างได้อย่างรอบรู้และมีสติ คุณอาจเลือกการทำงานดึก แต่ไม่ใช่เพราะเรื่องของงานและการเงิน แต่เป็นเพราะเคารพในตัวเจ้านาย อยากสร้างสรรค์งานดีๆเพื่อองค์กร ซึ่งประสบการณ์นี้ก็จะสร้างความหมายให้ชีวิตคุณ แค่เพียงคุณเปลี่ยนวิธีการคิดก็เท่านั้น หรือคุณตัดสินใจพูดกับเจ้านายและภรรยาของคุณด้วยความสัมพันธ์ที่ดีที่คุณสร้างขึ้นมา คุณอาจตัดสินใจมอบหมายงานให้ผู้อื่นมาร่วมทำงานได้เพื่อความรวดเร็วของงาน ถ้างานเสร็จทันก็จะเป็นผลดี ถ้าเสร็จไม่ทันคุณก็ขอตัวกลับ และขอมาทำงานเช้ากว่าปกติเพื่อทำงานที่เหลือจนเสร็จ ความหมายในที่นี้ก็คือ คุณจะได้ทำงานให้เจ้านายด้วย และคุณก็จะได้ไม่ผิดนัดกับภรรยาของคุณด้วย คุณจะมีความสบายใจในการตัดสินใจ ไม่ว่าคุณจะเลือกในรูปแบบใดก็ตาม ทำงานด้วยความสุข ด้วยการยึดหลักการเป็นจุดศูนย์กลาง เมื่อคุณมองโลกต่างไป ความคิดคุณก็แตกต่างไปด้วย เมื่อคุณมีความมั่นคง การชี้แนะ ปัญญา พลังอำนาจ สี่องค์ประกอบนี้ทำให้คุณเป็นคน proactive เป็นคนที่มีประสิทธิภาพได้ การใช้สมองทั้งสองซีก คุณสมบัติเฉพาะตัวของมนุษย์ที่กล่าวไปนั้น มีอยู่สองส่วน คือจินตนาการและความรู้ผิดชอบชั่วดี การทำงานของสองส่วนนี้ถูกควบคุมด้วยสมองซีกขวา และการทำความเข้าใจกับสมองนั้น ส่งผลไปถึงการเพิ่มประสิทธิภาพของตัวเราด้วย มีงานวิจัยมากมายที่ยืนยันแล้วว่า สมองแต่ละซีกนั้นทำงานในหน้าที่ที่แตกต่างกัน สมองซีกซ้ายจะทำงานในส่วนของตรรกะ เหตุผล และภาษาพูด ส่วนสมองซีกขวานั้นทำงานในด้านการสร้างมโนภาพและความคิดสร้างสรรค์ ซีกซ้ายดูแลเรื่องคำพูด ความคิดเรียงลำดับ ซีกขวาดูแลเรื่องภาพหรือในเชิงปรัชญาการจินตนาการ แม้ว่าคนเราจะใช้สมองทั้งสองซีก แต่การทำงานในด้านความถนัดของสมองนั้นแตกต่างกันมาก ในอุดมคติและความเป็นจริง คนเราล้วนมีความต้องการที่จะใช้สมองได้ทั้งสองซีกให้มีความสามารถเท่ากัน เพื่อความรวดเร็วในการประมวลผล แต่ส่วนใหญ่ที่พบเจอมักจะอยู่ในรูปแบบของเซฟโซน จะเลือกใช้สมองที่ถนัดในการรับมือกับทุกๆปัญหาและทุกๆเรื่องราว อับราฮัม มัสโลกล่าวไว้ว่า ผู้ใดที่ใช้ค้อนจนคุ้นมือ มักจะมีความคิดว่าทุกสิ่งคือตะปู การทำงานของสมองจึงเป็นปัจจัยที่ทำให้คนเรามองภาพออกมาไม่เหมือนกัน แต่สาระสำคัญก็คือ มนุษย์เรานั้นไม่ได้ดึงศักยภาพสูงสุดของสมองออกมาใช้ วิธีการฝึกฝนของสมองซีกขวานั้นง่ายดาย เพียงแค่ใช้จินตนาการในการนึกภาพให้ชัดเจน และเป็นสามมิติมากที่สุด เมื่อใดที่คนเราหันมาสนใจว่า เรื่องใดมีความสำคัญที่สุดในชีวิต เรื่องใดที่อยากทำมากที่สุด สถานะใดที่อยากเป็นมากที่สุด เมื่อนั้นคุณค่าที่แท้จริงในตัวเองจะปรากฏออกมาอย่างท่วมท้น จะจินตนาการไปถึงวันนี้ พรุ่งนี้ และอนาคตได้ สามารถนึกภาพและยืนยันสถานการณ์ในหัวก่อนที่จะเกิดขึ้นจริงได้ เช่น การที่จินตนาการถึงการจากไปของคนรัก ไม่ว่าจะจากเป็นหรือจากตาย เมื่อคุณนึกภาพชัดเจน ความรู้สึกก็จะชัดเจนด้วย คุณนึกภาพเห็นตัวเอง รับมือกับเรื่องนั้นได้อย่างมีสติและสมบูรณ์แบบ คุณเขียนโปรแกรม เขียนบทชีวิตใหม่ ให้สอดคล้องกับความเป็นจริงได้ นำจินตนาการที่ฝึกฝนไปใช้ในระดับสูง ยกชีวิตให้สูงขึ้น งดงามขึ้น เพื่อเป้าหมายความสำเร็จที่ตั้งใจไว้ทุกประการที่จะปรารถนา จบไปแล้วนะครับกับอุปนิสัยที่สอง จากหนังสือ เจ็ด อุปนิสัยสำหรับผู้ทรงประสิทธิผลยิ่ง หนังสือที่คนประสบความสำเร็จแนะนำให้อ่าน การันตียอดขายทั่วโลกกว่า ยี่สิบห้า ล้านเล่ม ใครยังไม่ได้ฟังอุปนิสัยที่หนึ่งนะครับ ก็เข้ามารับชมรับฟังกันได้นะครับ ท้ายคลิปนี้จะมีเพลย์ลิสต์ที่สร้างไว้สำหรับหนังสือเสียงทุกคลิปของเราเลย ฟังได้ทั้งก่อนนอน ตื่นนอน ออกกำลังกาย หรือทำกิจกรรมต่างๆ อย่าปล่อยให้เวลาชีวิตที่มีอย่างจำกัดหมดไปโดยสูญเปล่า ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จ การเตรียมตัวเองให้พร้อมก็เป็นส่วนสำคัญในชีวิตนะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ และเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆมีสาระ เป็นอาหารสมองอย่างดี พร้อมเสิร์ฟให้คุณทุกครั้งที่เข้ามาในช่องนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอบคุณครับ